ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดง ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจาะลึกเพียงประเด็นเดียว วันละไม่เกิน ห้า นาที ขยี้ตีและขยาย ให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องราวนั้นอย่างละเอียดกระชับและได้ใจความ ก่อนเริ่มการอย่าลืมกดปุ่ม sub และปุ่มกระดิ่งด้านข้าง ขอบคุณครับ นอกจากตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาที่ทีมกำลังตกเป็นข่าวเก็บจาดอนซานโชแล้วนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่แฟนๆยูไนเต็ดเรียกร้องให้มีการปิดผนึกให้แน่นนั่นคือตำแหน่งแบ็กซ้ายที่กำลังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ครับ เพราะเมื่อลุคชอมีอาการบาดเจ็บต้องพักยาว การขึ้นเกมทางด้านซ้ายและการปรับ shape การยืนตำแหน่งในแผงหลังของยูไนเต็ดก็ลดประสิทธิภาพลงไป เนื่องจากแบรนดอนวิลเลียมส์ยังไม่สามารถทดแทนในสิ่งที่ชอเคยทำเอาไว้ครับ วิลเลียมส์แบ็กซ้ายที่ถนัดเท้าขวามากกว่าทำให้การเติมไปสุดเส้นเพื่อครอสบอลในพื้นที่สุดท้ายเขายังทำได้ไม่ดีเท่ากับชอครับบวกกับไหวพริบฟุตบอลและการเข้าใจแท็กติกระดับสูง การสอดเข้าไปยืนตำแหน่งแทนเพื่อน หรือแม้แต่การประสานงานกับตัวริมเส้นฝั่งเดียวกันอย่างมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งยังไม่เข้าขารู้ใจเหมือนกับชอนะครับ เพราะสังเกตได้เลยนะครับว่าเมื่อชอหายไป ฟอร์มของแรชฟอร์ดก็ไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับ หนึ่งในตำแหน่งที่แฟนๆยูไนเต็ดเรียกร้องให้มีการดึงเข้ามาคือแบ็กซ้ายครับ ซึ่งเวลานี้เรากำลังตกเป็นข่าวกับอเล็กซ์เตเยสแบ็กชาวบราซิเลียน ที่ว่ากันว่าวิธีการเล่นของเขาคล้ายกับอเล็กซานโดรแบ็กซ้ายของยูเวนตุสฮะเตเยสมีจุดเด่นตามการอ้างอิงจากนักวิเคราะห์อย่างเดนิสไอดินนะครับอยู่ที่การอ่านเกม เขาอาจจะไม่ใช่แบ็กที่มีรูปร่างแข็งแกร่งที่สุดหรือว่าเบียดเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทุกครั้งนะฮะ แต่ว่าน่าแปลกที่เตเยสสามารถทำให้ทีมกลับมาครองบอลหรือว่าทำให้เกิด positive transition ได้หลายครั้งครับเพราะการอ่านจังหวะของเกมก่อนจะมาถึงตัวเองหรือว่า anticipation ทำให้เขาเลือกช็อตเล่นได้อย่างฉลาดมากๆครับเดนิสแห่งฟุตบอล บี เอส ครับยังระบุว่าเตเยสมีจุดเด่นอยู่ที่การเอาชนะการดวลลูกกลางอากาศครับ ซึ่งต่อเกมนั้นเขาทำได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าฟูลแบ็กชาวสเปนที่เล่นอยู่ในลีกโปรตุเกสอีกคนอย่างอเล็กซ์กริมาลโดแห่งเบนฟิก้าซึ่งเอาชนะลูกกลางอากาศได้เพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมเท่านั้นเองครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดที่เตเยสทำได้อย่างโดดเด่นคือการหาจังหวะครอสบอลครับ ซึ่งแม่นหรือไม่แม่นในอีกเรื่องนะครับ แต่ว่าเฉลี่ยต่อเกมแล้วเนี่ยเตเยสหลุดไปครอสบอลได้ถึง สี่ ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยครับ และที่สำคัญนะครับยูไนเต็ดยังขาดแบ็กซ้ายที่ครอสบอลโด่งได้ดีครับ เพราะแม้ว่าชอจะเติมสุดเส้น และกลับมาเปิด cut back ให้เพื่อนทำประตูได้หลายครั้งนะครับ แต่เราเองก็ยังไม่เห็นมิติการจ่ายบอล Early Cross ของชอ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะได้มาจากเตเยสครับ ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวแล้วแบบนี้เราจะไม่ให้โอกาสแบรนดอนวิลเลียมส์ครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยวิลเลียมส์เป็นฟูลแบ็กที่มีจุดเด่นเรื่องของ aggression ครับหรือว่าความดุดัน และสามารถเล่นตามใบสั่งของโค้ชได้นะครับ แต่ว่าการถนัดเท้าขวาของวิลเลียมส์ก็น่าจะทำให้เขาสลับไปประคองวันบิซาก้าทางฝั่งขวาได้ น่าจะเหมาะกว่าแหละครับ ไม่แน่ว่าให้วิลเลียมส์ลองเล่นแบ็คขวาดู ลองเติมสุดเส้นแล้วเปิดเนี่ยอาจจะถนัดกว่าและดีกว่าการเล่นทางฝั่งซ้าย ที่เขาต้องล็อกหนึ่งจังหวะแล้วค่อยเปิดด้วยขวานะครับ ซึ่งก็ไม่ถนัดและไม่ชำนาญเท่ากับแบ็กซ้ายถนัดซ้ายที่สามารถเติมสูง หาระยะที่เหมาะแล้วครอสได้เลย อย่างเช่นลุคชอหรือแม้แต่อเล็กซ์เตเยสที่กำลังเป็นข่าวอยู่ครับ แต่ข่าวของเตเยสกับยูไนเต็ดก็ใช้คำว่าอ่อนมากครับอาโบล่าสื่อ tier สี่จากโปรตุเกสและโกสื่อ tier สี่นะครับเคยตีข่าวนี้ อันนี้คือไม่นับพวก Manchester Evening News หรือว่า The Sun หรือว่า Mirror หรือ Express ซึ่งเป็นสื่อ tier ห้านะครับ แต่นั่นก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากพอครับว่ายูไนเต็ดสนใจในตัวของเตเยสจริงๆ แต่ว่ากันตามตรงนะครับ ก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวโยงกับอเล็กซานโดรมาเช่นกัน และก็น่าเสียดายครับที่เราไม่น่าจะได้มีโอกาสเห็นเขาในชุดปีศาจแดงแล้ว แต่เตเยสที่ลักษณะการเล่นหลายอย่างคล้ายกับซานโดรก็น่าสนใจนะครับยูไนเต็ดยังต้องการแบ็กเชิงเทคนิคและแบ็กเล่นฟุตบอลด้วยสมองมายกระดับการขึ้นเกมของทีม ซึ่งดูบอลกับแนทยอมรับนะครับว่าถ้ามองถึงการวิเคราะห์สื่อที่ตีข่าวเกี่ยวกับเตเยสเนี่ยโอกาสได้ตัวณเวลานี้ค่อนข้างจะน้อยครับ แต่ก็หวังว่าทีมงานของโอเลกุน่าโซชาจะเข้าไป scout ฟอร์มหน่อย หรือให้เฟร็ดที่เป็นบราซิเลียนเหมือนกันเนี่ยลองไปจีบดูนะฮะ ไม่แน่ครับเราอาจจะได้ลุ้นข่าวของเตเยสมากกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะได้ย้ายมาเล่นให้กับยูไนเต็ดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แต่เชื่อได้เลยครับว่าอเล็กซ์เตเยสกำลังจะเป็นหนึ่งในแบ็กซ้าย ที่จะมาเขย่าวงการฟุตบอลยุโรปในอีกไม่เกิน สามถึงสี่ ปีนี้อย่างแน่นอนครับ แฟนผีห้ามพลาด เสื้อคอลเลกชันแรกของร้าน Red Store by ดูบอลกับแนทวางจำหน่ายแล้ว ไปเยี่ยมชมได้ที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ